สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพา มาที่ทะเล บ้านเพค่ะ เลาะมา จากหาดแม่รำพึงมาถึงลานหินขาว ตอนนี้ก็ทะลุมาถึง บ้านเพแล้วค่ะ อันนี้เป็นประมงพื้นบ้านบ้านเพนะคะ มีเรือหาปลาลำเล็กๆจอดอยู่เยอะเลยค่ะ น่าจะถึง10ลำได้นะ จอดลอยลำอยู่ ที่เห็นทางด้านโน้นก็คือเกาะเสม็ดค่ะ เอ๊ะทำไมเกาะเสม็ดมองจากมุมนี้แลดูแบบใกล้ ถ้าไปมองมาจากฝั่งสวนสนก็จะเห็นไกลมาก ไกลลิบๆค่ะ แต่ถ้ามองจากจุดนี้ไปเห็นใกล้นิดเดียวเอง ดูจะใกล้กว่า ถ้ามองจากฝั่งสวนสนบ้านเราก็จะแลดูไกล เมื่อสักครู่นี้วิ่งเลาะ ตรงเขาตรงนี้มาเขาเรียกเขาอะไรนะ เขาแหลมหญ้า ใช่ เส้นทางนี้ไม่เคยมาวิ่งเลาะมา วิ่งเลาะเลาะมา ฝนลงเม็ดด้วยเมื่อสักครู่นี้ เป็นกลุ่มประมงพื้นบ้าน เรือลำน้อยๆมาจอดอยู่